ตาเห็นไหมฝีมือที่หนูไปหนูอ่ะมีฝีมือมากกว่าตาอีกอะไรก็คือเงินได้ใช่ไหมแล้วก็เก็บใช่ไหมเยอะไหมหนูเก็บมาเนี่ย
ไหน
เยอะไหมอ่ะ
อ๋อ
ใกล้หมดยังสมบัติหนูอ่ะ
<laughs>
ฮะ
ยังยังไม่ได้เก็บ
เออยังไม่เก็บได้สอบหนึ่งแล้วนี่เก็บมาใส่นี่ไว้ไง
ไม่ได้
โอ้
เราต้องบีบ
แล้วต้องบีบใช่ไหม
ไม่บีบใส่นิดเดียวมันก็เต็ม
โอเคนี่สมบัติหนูที่หนูเก็บไว้เฮ้เห็นไหมไปที่ไหนก็เก็บมาตา
อืม
แต่เราไม่มีรถกระบะแต่ตาน่ะมีรถ
อืม
ใช่ไหมตา
เนี่ย
ตามีรถเบนซ์เดี๋ยวหนูออกก่อนมุดถ้ำก่อนนี่ตาเขาไปด้วยวิธีนี้เออแล้วแล้วเราก็ไปกินกันคนละต่อเนาะไอ้เนาะให้ตาด้วยเนาะไอ้เนาะเออฝนไม่ตกวันนี้ก็เลยให้ตามาเอา
โอ้ยไม่น่าตกเลยเมื่อวานนี่ตกรถไม่ยอมปิดเลยโอ้โหปิดจน
ทางเข้าบ้านเป็นหลุมอีกแล้วรถพังเลยตาหนูอะ
ฮะ
ทำรถไปเมื่อกี้เนี่ยไปทำรถมาเนี่ยเออหมดไปตั้งสามบาทสามบาทใหญ่
สามพันเหรอ
อืมมันมันรถมันต่ำไงตา
เออ
มันก็มีหลุมเนาะทางเข้าเนาะแล้วถนนมันก็เป็นหลุม
มันไม่ได้เดินกับเราเนาะ
เออมันไม่ได้เดินกับเราไงเออมัน
ฝนตกมามันก็
มันก็เลยต้องโอเคซ่อมกันไปนี่แหละหลายคนถามจังเลยว่าอยู่ไงเนี่ยนะอายทำไมนะพี่เนาะเนาะตาเนาะ
นะ
อายทำไมเนาะเราเก็บกวดขายเราจะไปอายทำไมเนาะตาเนาะอาชีพคือสุจริต
ถ้า
นะ
ถ้าไม่มีขวดขายนี่
เออ
ตายนานแล้วเนี่ย
ใช่ไม่มีขวดขายตายนานแล้ว
ลูกชายวันละสี่ห้าร้อยด้วยวันนี้
เออ
สี่ห้าร้อยเลยเนี่ยลูกชายอ่ะ
โอ้กินเยอะนะ
โทรมาว่าไปอุดรว่าให้ไปส่งเงินไปให้อีกโอ้
เนี่ยหนูจะบอกให้ เอฟ ซี นะหนูไปที่ไหนก็แล้วแต่หนูไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่หนูเห็นขวดพลาสติกหนูเห็นกระป๋องหนูเห็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขากินหนูจะไม่อายจ้าหนูจะไม่อายหน้าตาหนูก็จะเก็บขึ้นรถหนูมาแล้วหนูขับหนูขับรถไปที่ไหนและถ้าหนูเห็นมันดีกว่าให้มันเป็นขยะเนาะตาเนาะ
ตอนเก็บแรกๆก็
เออ
มองหน้ามองหลังอยู่นะ
เอออายทำไม
แม่บ้านเลยบอกโอ้ยตะเติง
เออ เออ
เอาแม่แบบนี้แหละมันต้องไปเป็นลูกน้องใครเหนื่อยก็พัก
เออ เออเหนื่อยก็พักใช่ไหม
วันหนึ่งสองร้อยสามร้อย
เออ
ร้อยสองร้อยมันก็ดีกว่าเราไปเป็นลูกน้องเขา
ใช่เราอย่าไปดูถูกคุณค่าของเงิน
เราไปเป็นลูกน้องเขานี่ไปเกรงใจเขา
อืม
กลัวทำงานไม่ถูกใจเขามั่งอะไรมั่ง
อืม อืม โอเค เขาก็เริ่มทำนากันแล้วเนาะ เนี่ยแหละหนูก็เก็บขายได้ค่าอาหารหมา ตอนนี้โลเท่าไหร่นะขวดพลาสติกใสตา
ตอนตอนแรกมันซื้อแปดบาทเดี๋ยวนี้มันซื้อ
เออ
ซื้อหกบาท
เอ้ยมันไม่เจ็ดบาทหรอตอนที่หนูไปขายมันเจ็ดบาท
โอ้กับตอนนั้นกับตอนนี้เนาะ
อ๋อโอเคเห็นไหมโลละ
มันลงทุกวันน่ะ
เออมันลงทุกวันนี่ได้โลละหกบาท
เอ๊ะ
เออ
มีมีคนมาขายวันนี้ มันเอาบิลมาให้ดูห้องตา
อืม
ทำไมวันนี้ทำไมเจ้าของลงเจ๊จังน้อยจังเลย
อืม
โอ้ยแต่เราเรามันหาให้เขาเนาะเขาเป็นคนตั้งราคาเอง
อ๋ออ๋อนี่ไงตาเขาจะมีรถมอไซค์คู่ชีพ เห็นไหมแล้วเขาก็มีรถอย่างนี้ แล้วเขาก็ไป ตาไม่ต่อซาเล้ง
นะ
ไม่ต่อซาเล้งอ่ะ
ต่อซาเล้งเหรอ
อืม
สงสารมันแต่แค่นี้มันก็ค้างอีอีอยู่
ต่อซาเล้งอ่ะมันง่ายดีนะ รถคันเนี้ยรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮิตมากนะตาเนาะรุ่นเนี้ยเนาะ
ก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่เนี่ยหารถเปลี่ยนไอ้คนขายน้ำแข็งมันบอกว่า
เออ ตาหนู
เดี๋ยวผมจะเอามาให้มันว่า
ตาหนูเห็นหมู่บ้านอัมพวันมันขายทั้งพ่วงทั้งรถอยู่
ไม่มีอ่ะทีนี้มันเกือบโกหกเราอีก
ตา ตา
นะ
อัมพวันมันขายทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งรถพ่วงเจ็ดพันนะตา
โอ้ยขี่พ่วงมาเสียน
เหรอ อ๋อที่ตาตาจันเคยเล่าให้ฟังว่าตาขี่พ่วงแล้วลงไอ้นั่นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ลงท้องนา
ขี่พ่วงแล้วลงทางถนน ทีนี้ มันจะไปนี่ไอ้คนนั้นให้ทั้งพ่วงให้ทั้งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนี่ยไอ้ร้านขายหมูเนี่ย
เอ้าผู้ใดเข้ามาบ้านหนูอีกนะลูกค้าติ
ไม่รู้ว่า
รถกระบะอ้ายลูกค้าแน่ๆเลย เขาไม่รู้มั้งหน้าร้านปิด อีหลี รถลูกค้าก็เข้ามาตา เขาเห็นตาเข้ามาเขาก็เลยเข้าตาม เฮ้ยลูกค้าอ้ายไปดู
ตาไปบอกเขาหน่อยไป
โอ้ยเนาะ
รถไฟฟ้าไม่เอา
โอ้ย
จะได้ไม่ต้องเดิน
ไปไปเดี๋ยวหนูไปบอกลูกค้าก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อเดินมาเด้อ ปิดอยู่เด้อ เออลูกค้ามาลูกค้ามา ไปไปไปช้าไปไหนมาเนาะ
ไม่ช่วยตอนนี้พักฟื้นอยู่
ตอนนี้พักฟื้นอยู่นะจ๊ะไอ้หนูเปิดกล้องไว้เด้อ ดูหมาให้ด้วยเด้อ ไอ เอฟ ซี มาหา
หืม
ผู้ใด ไอไปดูที่เขาบอกว่าเขาผู้ใด ถ่ายไปโลดบอกเขาแล้ว นะ เอฟ ซี มาไอไปดูที่ถ่ายที่ใคร ไทยอุดรรู้จักไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ผู้ใดหนูถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ย ผู้ใดเนาะ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเด้อ
เรียนแล้ว
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว
บ้าบอกเขาเพิ่งถึงวันศุกร์นี่เอง
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั้งหลาย
ผู้ใด
เอ้า ก็ผัวบอกว่าผู้ใดล่ะ
ไอ้มึงมาบอกสิผู้ใด
พี่อ้วนอุดรสาวสวยแห่งอุดรดูดูดูหน้าคนอุดรเห็นไหมหนุ่มหล่อสาวสว้ยเห็นไหม
ฮะฮะ เอ ยไม่ถ้าถ้าเอาเอากล้วยฝรั่งมาเดี๋ยวถ้าเอากล้วยฝรั่งมาหนูจะจำได้ <laughs> โอ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
มาถึงวันถึงเมื่อวันศุกร์นี่เอง
ถึงเมื่อวานศุกร์นั่งนั่งนั่ง
มีแต่กล้วยไผ่
ฮะ อะไร
กล้วยไผ่
โอ้ยมันทุเรศเลยกล้วย
กล้วยป่ะ ดู
เอาพี่วันนั่งไปเอาน้ำมาให้แขกกินโอ้ยตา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 ย
โถอยู่ไหนวะถู
โหเดินไปเมื่อกี้เนี่ยมันไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยมารับลูกชายติ เอ้ย ฮะ เอ๊ะไปดูหลังบ้านไปดูหลังบ้าน กี่เอามาไหม หายายอ้วนไป
อันนี้มากอดหรืออะไร ใส่แว่นก่อน
ฮะใส่แว่นก่อน
ดูไม่สวย
เดี๋ยวก่อนเอาให้แปดนาทีก่อนมาได้ไงเนี่ย
เอ้า
พี่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาเมืองไทยตั้งนั่นแล้ว
ฮะ เหรอแล้วแล้วไหนกล้วยฝรั่งอยู่นะ
กล้วยฝรั่งบ่ได้มา
อ๋อทำไมบอกมา
อัน
อืมโอ้ย
เอากล้วยไทยไปแทน
ฮะเอากล้วย
กล้วยไทยสาม
เอาแต่ลูกชายมา
เหรอไม่เรียกลูกชายเข้ามามากี่คนพี่อ้วน
มาลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็หลาน
โอ้ไปไปไป
อันแม่แม่
แล้วมาแล้วมาไม่รู้จักบอกได้เตรียมของกินไว้ให้
ไม่
ห่วย
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเนาะ
อ่ะ